สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นลูกแบดนะครับ Nologo นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นลูกแบด Nologo นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดฉลากนะครับ ไม่ได้เป็นลูกมือสอง ไม่ได้เป็นลูกเสียหายจากไหนนะครับ เป็นลูกใหม่นะครับ ที่เราคัดมานะครับ อ่า คัดมาจากโรงงานนะครับ เพื่อให้เป็นรุ่นประหยัดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราไม่ติดฉลากเนี่ย มันก็จะลดต้นทุนนะครับ อ่า อันนี้ผมจะส่งไปที่ทีมแบด ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ นี่เขาสั่งผม ยี่สิบ หลอดนะครับ อ่า หลอดละ สามร้อย บาทนะครับ ค่าขนส่ง 50 บาทนะครับ นี่ข้างในยังมีฟอยล์กันความร้อนให้เลยนะครับ อ่า ดูนะครับ นะครับ ขนมันจะเต็ม เนี่ย ขนมันจะเต็มก้านมันจะเรียวตรง เห็นไหมครับ เพราะว่าผมสั่งคัดเข้ามานะครับ ดูนะครับ เนี่ย กลิ่นกาวอะไรยังใหม่อยู่เลยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นประหยัดนะครับ แต่ว่าถามว่าเอาไปตีระดับไหนก็คือระดับเด็กฝึก เอาไปน็อก เอาไปปล่อยลูกนะครับ ระดับมือ S นะครับ อ่า ระดับมือใหม่นะครับ ตีกันในครอบครัว นะ อ่า แต่ว่า กวนใหญ่ๆเนี่ยไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะมีมือหนัก มือเบา มือตีแป๊กตีแก๊กนะครับ อ่า โอกาสลูกพังก็จะมากขึ้นนะครับ คือมันจะทนมือหนักๆมากๆไม่ได้นะครับ ในราคา สามร้อย บาทนะครับ อ่า นะครับ นี่แต่ผมเอามาให้ดูคุณภาพว่า สามร้อย บาทคุณได้คุณภาพแบบไหน นะครับ คุณดูขนเนี่ย สามร้อย บาทเนี่ยคุณได้คุณภาพแบบไหนนะครับ แล้วถ้าคุณเอาไปฝึกสอนเด็กนะครับ มันก็จะคุ้มมากนะครับ คุ้มกับการลงทุนของคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังไงก็สั่งเข้ามาได้ครับ